สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปุ๊จะมาสอนเรื่องกิจวัตรประจำวันว่าแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โตแล้วแต่งตัวเองได้จ้า ที่สำคัญอย่าลืมรับประทานอาหารเช้านะคะ เอ๊ะได้เวลาไปโรงเรียนแล้วสิ ที่โรงเรียนมีกิจกรรมเยอะแยะเลยทั้งศิลปะ ร้องเพลงเต้นรำ และได้เล่นกับเพื่อนๆด้วย ได้เวลากลับบ้านแล้วสิ ถึงบ้านเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ เอ๊ะอย่าลืมทำการบ้านนะ มีใครรดน้ำต้นไม้ให้อาหารสัตว์ กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ล้างจานบ้างคะ หมดไปแล้วหนึ่งวันต้องอาบน้ำเข้านอนแล้วจ้า ฝันดี เป็นยังไงบ้างคะ กิจวัตรประจำวันของเด็กๆเหมือนกันหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ